สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับ ประจำวันที่ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับเรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนราโยบาเยกาโน่นะฮะ คืนนี้เวลา สี่ทุ่มสิบห้า แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเกมที่เตะไอ้คู่ สี่ทุ่มสิบห้า เนี่ย น่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วของปีนี้นะครับ ปีหน้าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งคืนนี้นะครับ เราต้องเก็บ สาม แต้มก่อนพักเบรกทีมชาติ เพราะว่าหลังจากจบแมตช์เนี้ย เดี๋ยวพักเบรกทีมชาติไปอีก สอง อาทิตย์ อืม ไม่ได้เลยแต่ว่าราโยนะฮะ เป็นทีมที่ ไม้เบื่อไม้เมามากนะครับ ผมคือเราเนี่ยไม่สามารถชนะขาดได้มาหลายปีแล้วนะครับ อย่างมากสุดก็เฉือนนะครับ แล้วยิ่งปีท้ายๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสมอลูกเดียวนะครับ เป็นทีมที่ตัดแต้มเรามากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน ส่วนข่าววันนี้นะครับ มีเรื่องของกุกตัวนี่ที่หนึ่งในผู้รักษาประตูในตำนานของเรานะครับ ออกมาพูดถึงว่ากุกตัวเนี่ยเป็นโกที่ ไม่มีจุดอ่อนเลยนะครับ แต่ในความคิดผมนะ ผมว่าลูกออกบอลด้วยเท้ายังเป็นจุดอ่อนอยู่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับราโยบาเยกาโนเวลา สี่ทุ่มสิบห้า นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำคัญมากๆนะ ช่วยกระตุ้นอัลกอริทึมได้ดีที่สุดแล้วนะครับ การกดไลค์กดแชร์นะ ขอจริงๆเลย คนละหนึ่งไลค์นะครับ ดีมากสุดคือบวกอีกหนึ่งแชร์นะครับ อ่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้ อืม ยอมรับนะครับว่าข่าวน้อย ข่าวน้อยจริงๆนะครับ ก็พยายามหา พยายามไปขุดมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอฝากกาแฟกันเหมือนเดิมเช้าๆแบบนี้นะฮะ สำหรับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียม คั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณ สั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับ มีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับ คั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้ม ราคาปริมาณตามนี้เลยนะครับ แต่นะฮะทุกคนช่วงนี้ payday ใช่ไหม แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟสดเนี่ย เข้ามาทักได้เลยทันทีวันนี้วันสุดท้ายของ payday นะครับ จาก หนึ่ง กิโลกรัม สี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย กรัมเนี่ย สามร้อยสามสิบ บาท เหลือ สามร้อย ถ้วนด้วยนะครับ ทุกขั้วนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะ ที่เพจนายกาซีย่านะครับ หรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีพร้อมให้บริการนะครับ คุณจะได้ดื่มกาแฟหอมๆ อาราบิก้าของแท้เนี่ย ฟินๆนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ Hilltop Coffee Roaster นะครับ อ่า โอเค ขอพาไปเริ่มที่ข่าวแรกก่อนนะครับ อ่า ต้องบอกว่าเป็นเหมือนบทสัมภาษณ์มากกว่านะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของทาง ซานติอาโก กาเยซาเลส นะครับ ก็เป็นผู้รักษาประตูตำนานนะ คือ อมุดพูดตรงๆอ่ะ ไม่ ไม่ทัน เพราะว่าช่วงที่เขาขึ้นมาชุดใหญ่ผมเพิ่งเกิด นะครับ แล้วก็หลายๆคนไม่ทันนะครับ แต่มาฟังหน่อยนะครับ ก็ซานติอาโกกายิซาเลสนะครับ ก็เขาให้สัมภาษณ์นะเกี่ยวกับตีโบกุ๊กตัวนะครับ ผมว่า กุ๊กตัวเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะ จุดเด่นของเขาคือเขาไม่มีจุดอ่อนเลย อันนี้อวยนิดๆนะ ด้วยช่วงแขนที่กว้างของเขาขนาดนี้เนี่ย แล้วก็เขาเนี่ยเคลื่อนที่ได้ราวกับเขาสูงเหมือนหนึ่งร้อยแปดสิบ อันเนี้ยหมายถึงว่ามันเร็ว นี่หมายถึงว่าปฏิกิริยารีเฟกอะเร็วนะครับ เหมือนคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ เขาเลยบอกว่าเขาเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวตัวอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนคนสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ นับเป็นข้อดีนะ แล้วก็ได้เปรียบกว่าผู้รักษาประตูคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด นะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกบทสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งอ่ะหลายๆคนนะครับผมยังไม่รู้นะครับ คือผมเนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับ ประวัติของทาง กาซิยัสนะครับ ซึ่งในคลิปตรงนั้นอ่ะจะมีนะครับประวัตินิดๆด้วยนะครับที่พ่วงเข้าไปเพราะว่าอยู่ในช่วงยุคเดียวกันนะครับของซานติอาโกกายิซาเลส เพราะว่ามันเป็นการผลัดเปลี่ยนนะครับจากเขาเนี่ยมาเป็นกาซิยัสแล้วก็ยาวๆเลยนะครับอ่ะไปรู้จักเขานิดนึงนะครับทำไมเขาถึงออกมาพูดเรื่องกุกตัวได้นะครับ ก็ซานติอาโกกายิซาเลสนะครับเป็นเด็กปั้นของเรานะฮะในชุด Academy นี่แหละตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับจนถึงปี เก้าสิบ แล้วก็ขึ้นมาชุดใหญ่เลยนะฮะหลังจากที่ ขึ้น ซีซั่นใหม่ในปี เก้าสิบ นะครับจนถึงปี เก้าสิบสอง เนี่ยเขาก็ออกไปนะฮะย้ายไปหลายทีมเหมือนกันนะพเนจรเหมือนกันนะครับแล้วก็กลับมาในรอบสองในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับซึ่งในช่วงที่สองเนี่ยเป็นช่วงที่กาซิยัสนะครับเริ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเริ่มมาเป็นแบบมือสองมือสามแล้วนะครับจนยึดมือหนึ่งได้ นะ อันนี้คือประวัติคร่าวๆของเขานะครับกลับไปที่บทสัมภาษณ์ของเขานะครับที่เขาพูดถึงว่ากุกตัวเนี่ย คือเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่มีจุดอ่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกผมแอบเถียงนิดนึงตรงที่ออกบอลด้วยเท้าเนาะคือเราเห็นมาหลายปีแล้วกุกตัวนะครับมันจะมีปีที่เหมือนเขาไปฝึกมานะเออแล้วก็ออกบอลด้วยเท้าดีนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นว่าดีเหมือน ผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้าแบบเก่งๆอ่ะนะครับแต่ลูกรีเฟกลูกการเซฟการพุ่งบินปัดอะไรแบบเนี้ยไม่ได้กิน นะฮะแล้วยิ่งสมมติเจอหนึ่งหนึ่งนะออกไปแบบกลางตัวโคตรใหญ่นะครับถ้าจะยิงทะลุผ่านเขาได้เนี่ยมันต้อง คุณต้องเก่งต้องคมมากๆนะครับ ในความรู้สึกผมนะผมว่าทุกจุดกุกตัวเนี่ย เหนือแล้ว นะครับอย่างเหนือแล้วนะครับมีแค่ออกบอลด้วยเท้าเนี่ยแหละคือ เป็นสิ่งที่มันยังติดค้างอยู่นิดๆนะครับคือออกบอลได้ไม่ได้นะแต่คือเวลาเขาเจอบีบเพรสเขาจะลนอ่ะเออมาถึงปีนี้ก็ยังเป็นแบบนี้นะครับผมก็หลายปีแล้วอยู่กับเรานะครับแต่ว่าความเหนียวคือที่สุดของผู้รักษาประตูผมว่าความเหนียวเนี่ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่างโอ้โหแมตช์กับเจอลิเวอร์พูล เห็นไหม กี่เซฟโอ้โห นะครับ สุดๆนะนั่นแหละก็ต้องยกให้เขาจริงๆตีโบคุกตัวเนี่ยเอาไปวัดได้ทุกคนน่ะนะถ้าตัดเรื่องออกบอลด้วยเท้าออกอะวัดได้ทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของซานติอาโกกายิซาเลสนะครับ อ่ะแล้วก็ไปปิดท้ายด้วยนะครับพรีวิวก่อนเกมนี่ก็ตามเทรนด์เขาหน่อย <laughs> นะรถหกล้อกระป๋อนะครับผม ขนนักเตะนะไปที่สนามบาเยกาสนะครับก็คืนนี้นะครับเรอัลมาดริดบุกไปเยือนราโยบาเยกาโนนะครับที่สนามเอสตาดิโอเดบาเยกาสนะครับเป็นรังเหย้าของเขานะครับอยู่ในกรุงมาดริดนี่แหละนะแต่ก็เรียกได้ว่าเป็น local derby นะครับเพราะว่าอยู่ในอ่าในแคว้นเดียวกันนะครับคืนนี้เวลา สี่ทุ่มสิบห้านะครับผมก็ไปฟังความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับราโยบาเยกาโนของโค้ชอีโกเปเรสนะครับผมปัจจุบันก็รั้งอันดับสิบเอ็ดนะครับในตารางของลาลิก้านี่แหละนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับผลงานก็ถือว่าดีนะสำหรับ ทีมของอีโกเปเรสนะครับเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานอับดุลมูมินนะครับผมที่ยังคงต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนในรายของหลุยส์เฟลิเป้เนี่ยก็ต้องรอเช็คฟิตก่อนลงสนามนะ ฝั่งทีมเยือนนะครับเรอัลมาดริดของโค้ชชาบีลองโซนะครับผมก็ปัจจุบันนะฮะก็ยังเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ถ้าดูจากตารางคะแนนล่าสุดนะครับก็จะมีบียาเรอัล โอ้โหปีนี้ดีว่ะขึ้นมาอยู่อันดับสองนะครับคะแนนห่างจากเราเนี่ยประมาณห้าแต้มนะครับไม่ธรรมดานะปีนี้นะฮะบียาเรอัลเอาจริงว่ะนะครับประมาทไม่ได้นะครับ คาดว่าเกมนี้นะครับจะพักนักเตะบางคนนะครับเช่นกาเลลาสมิลิเตานะครับที่กำศึกหนักนะฮะมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับส่วนนักเตะที่ยังไม่พร้อมนะครับในเกมนี้นะก็จะมีรูดิเกอร์นะฮะกาบาคามาสตานตูโน่นะครับชูอามินีที่ยังคงต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับไปดู squad list กันหน่อยนะครับหรือว่าการประกาศรายชื่อทั้งหมดนะฮะในเกมนี้นะผู้รักษาประตูนะครับกุกตัวลูนินเซคิโอเมสเตรนะฮะกองหลังนะครับเอแดเมลิเตานะฮะอาราบาเทรนต์นะอาเซนซิโอกาเลลัสฟรานกาเซียเมนดี้แล้วก็เฮาเซนนะครับกองกลางนะครับเบลลิงแฮมกามาวิงกาบาเบเดอาดากือแลแล้วก็ดานี่เซบายอสนะครับกองหน้าวินิซุสนะฮะเอนริกเอ็มบัปเป้โรดิโกกอซาโลกลาเซียแล้วก็บราฮิมดิอาสนะครับไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์หน่อยนี่วันนี้ผมมาแบบเต็มๆไม่บังละ <laughs> นะครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ราโยบาเยกาโนมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเขาก็ใช้แผนนี้เหมือนกันแต่บางครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าเวลาเขาไปแพ็คเนี่ยเขาลงไปแพ็คห้าตัวนะครับจะมีตัวกองกลางตัวรับเนี่ยลงไปช่วยอีกหนึ่งคนนะฮะ ก็ผู้รักษาประตูนะครับบาวตอล่าเฝ้าเสานะครับผม back four ก็จะมีชาวาเลียนะเมนดี้นะครับเลอคูนนะฮะแล้วก็ราติอูนะกองกลางสองคนนะครับโลเปสคู่กับดีอาร์สนะครับกองหน้าตัวรุกทั้งหมดนะครับ กลาเซียนะครับปาลาซอนคนนี้นะครับเบอร์เจ็ดตรงกลางนี้ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ปีกขวาเป็นเดฟูโตสนะครับกองหน้าเป็นอาเลเมานะครับ ฝั่งของเรานะครับโหวันนี้เอาจริงเหรอ diamond นะฮะอือหือก็อยากลองเหมือนกันไม่แน่นะฮะน่าสนใจน่าสนใจนะครับไม้ในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง หรือว่า สี่ สี่ สอง diamond ก็ได้นะครับตีโบกุ๊กตัวเฝ้าเสานะครับผม back four ก็จะมีเทรนต์มิลิเตาเฮาเซนกาเลลัสนะครับ แล้วก็กองกลางนะครับก็จะมีอาร์ดากูแลนะบาเบเด้นะกับมาวิงก้านะครับกลางรุกเป็นเบลลิงแฮมนะครับหน้าคู่เป็นเอ็มปัปเป้คู่กับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ โอ้โหอยากอยากให้ลองจริงนะคือ ถามว่าเคยเล่นไหมนะครับผมตั้งแต่อลอนโซมาเคยเล่นแล้วนะครับผมแต่ ไอ้ start line-up ออกมาเลยเนี่ย ยังไม่ค่อยเห็นนะ เออมันมันนานๆทีนะครับที่จะ start line-up แรกๆออกมาแล้วก็ใช้แผนนี้ก่อนเลยอะนะครับน่าสนใจเลยทีเดียว นะผมว่าถ้า ใส่นักเตะไปประมาณเนี้ยผมว่าสมดุลอยู่นะ อืมเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันเนาะเพราะว่าเวลาลงมาตั้งรับเนี่ยมันยืนเป็นสองชั้นได้นะครับก็จะมีเบลลิงแฮมเนี่ยลงมาช่วยอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ส่วนที่เขาคาดการณ์ว่าจะพักตัวหลักเนี่ยคือมันมีสื่อออกมารายงานก่อนหน้านี้นะครับว่าจะ อาราบาเนี่ยจะอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็จะมีเทรนต์นี่แหละนะฮะเขาก็ใส่เทรนต์มานะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงผมก็เห็นด้วยนะครับแต่อาราบาเนี่ยลงแทนใครดี เฮาเซ่นไหมนะฮะหรือว่ามิลิเตาหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันแต่เกมนี้เนี่ยไม่ง่ายแน่นอนฮะ คือมาเจอราโยที่บาเยกาสมันแบบ มันกินยากทุกปีอ่ะพูดจริงๆนะครับอย่างมากสุดได้ก็เฉือนนะ นะ พอผ่านยุคพี่โดมาเนี่ย คือมันชนะยากมากนะสำหรับราโยบาเยกาโนแต่ ยังคิดว่าเราทำได้ว่ะคือ เพิ่งแพ้มาใช่ไหมเกมนี้มันต้องเอาหน่อยนะครับก่อนพักเบรกทีมชาติมันต้องแบบ ชาร์จนะชาร์จใจฟูนิดๆ นะครับ ผมให้ สองหนึ่ง อ่ะทุกคนคิดว่าเท่าไหร่นะครับก็พิมพ์มาบอกกันได้แต่อันที่จริงอ่ะ สองหนึ่ง เนี่ย ผมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะในรายการมาดริดทอล์กกับผมว่า หนึ่งศูนย์ นะครับ ไปฟังบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของชาบีลอนโซกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็ press conference ไว้ก่อนเกมนะ อลอนโซบอกว่า มันเป็นเกมที่อาจจะไม่ง่ายนะ เพราะราโยเนี่ยกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะฮะ แล้วก็เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมเยือนด้วยนะ แล้วก็เราเนี่ยไปเยือนที่เนี่ยสองสามครั้งล่าสุดเนี่ย ก็เต็มไปด้วยความท้าทาย ปีที่แล้วเนี่ยเราเสมอนะ แล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย เราเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับเกมที่เข้มข้นและรวดเร็วนะ ซึ่งจะเรียกสิ่งต่างๆจากเราแน่นอน ทุกนัดคือนัดที่สำคัญและเราเนี่ยจะต้องไปที่นั่นด้วยความมุ่งมั่นแบบนั้นนะครับ เราพิจารณาและพูดคุยเกี่ยวกับเกมลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ไปแล้ว ซึ่งเนี่ยมันเป็นเกมที่บาเยกาส เราต้องเตรียมให้พร้อมนะ คิดถึงเกมนั้นมาตั้งแต่วันพฤหัสบดีแล้ว เราเนี่ยอยากเล่นในลีกตามจังหวะที่เรากำลังอยู่ ก็คือการอยู่ในอันดับที่ดีก่อนพักเบรกทีมชาติ เราเนี่ยกำลังอยู่ในจุดที่ดีนะ ในแต่ละเกมเนี่ยมันก็มีความที่ไม่เหมือนกัน และคุณเนี่ยก็ต้องรู้สึกเหมือนกันด้วยนะว่าคุณต้องทำให้ดีที่สุดในทุกๆเกม ผมไม่มีข้อตำหนิใดๆเกี่ยวกับทัศนคติเกมก่อนหน้านี้นะครับ คือไม่อยากพูดนะนักข่าวก็จี้ถามอยู่นั่นแหละ จะให้พูดถึงเรื่อง กับลิเวอร์พูล เขาก็พยายามเบี่ยงนะครับว่ามันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วนะครับโฟกัสไปข้างหน้าต่อนะส่วนนะครับคำถามเกี่ยวกับเทรนต์นะฮะแล้วก็เบลเบเด้ด้วยนะครับเพราะสองคนนี้พ่วงกันเนาะเพราะว่าเบลเบเด้เนี่ยได้ลงเล่นเป็นแบ็คขวาไปพอสมควรแล้วนะครับหลายเกมนะครับถามว่าเทรนต์เนี่ยจะได้ลงหรือเปล่าในเกมนี้ตอบชัดเลยนะครับอลอนโซนะบอกว่าใช่เทรนต์เนี่ยพร้อมลงเป็นตัวจริงแล้วนะเขาทำผลงานได้ดีมากนะผลงานนี่คือน่าจะฝึกซ้อมหรือเปล่า นะครับส่วนบาเบเด้นะครับ ทางชาบิลอนโซก็บอกว่าบาเบเด้เนี่ย ด้วยสถานการณ์ในทีมนะฮะมันทำให้เขาเนี่ยได้ไปเล่นฟูลแบ็กและเขาเนี่ยทำผลงานได้ดีด้วย เฟเด้มีความยืดหยุ่นมีความสามารถและก็เต็มไปด้วยใจนะซึ่งทุกคนเนี่ยรู้กันดีเขาเนี่ยพร้อมช่วยเหลือทีมเสมอตลอดเวลาและเขาเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นตัวเลือกในระยะสั้นและระยะกลางนะครับคืออะไรระยะสั้นและระยะกลางก็คือ เวลาที่มันขาดแบ็คขวาเนี่ยก็จะเอามาลง อ่าอันนี้อันนี้คือประมาณนี้จะบอกแบบเนี้ยถ้าขาดอีกจะเอามาลงตรงเนี้ยนะครับถ้าไม่ขาดก็จะให้กลับไปเล่นที่ตำแหน่งเดิมระยะสั้นและระยะกลาง นะครับ ก็มาลุ้นกันคืนนี้นะครับกับราโยบาเยกาโนและนะฮะ จะบอกว่าคืนนี้นะฮะหลังจบเกมราโยบาเยกาโนผมจะขึ้นไลฟ์ทันทีอีกแล้วครับโอ้โห คือเวลามันดีด้วยเนาะสี่ทุ่มสิบห้านะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะเป็นนัดสุดท้ายแล้วด้วยสี่ทุ่มสิบห้านะฮะหลังจากนี้อาจจะไม่มีเวลานี้แล้วเพราะว่าเปลี่ยน time zone ไปแล้วนะครับเป็นหน้าหนาวบวกหกชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังจบเกมนะครับ อ่ะก่อนจากไปนะครับขอฝากกาแฟไว้เหมือนเดิมนะสำหรับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มราคาปริมาณตามนี้เลยนะครับผมแต่ช่วงนี้นะครับ Payday ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเก้าพฤศจิกายนนะครับทักเข้ามาได้เลยที่เพจนัทกาซิยาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับทุกคั่วนะครับลดลงมาเหมือนกันนะครับหนึ่งกิโลกรัมสี่ร้อยเก้าสิบเหลือสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยกรัมสามร้อยสามสิบเหลือสามร้อยถ้วนส่งฟรีเหมือนเดิม นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมถึงลดราคาลงมาเนี่ยนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ Payday วันสุดท้ายแล้วแล้วก็ถ้าหลังจากจบ Payday เนี่ยราคาก็จะกลับไปที่เดิมแต่ก็ยังส่งฟรีเหมือนเดิม นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ Hilltop Coffee Roaster กาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียมนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะในไลฟ์สดหลังเกมกับทางราโยบาเยกาโน่หวังว่าชนะนะเอออย่าหืดเลย คือเหนื่อยมาหลายปีแล้วกับราโยอ่ะ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อย่างที่บอกนะครับในไลฟ์สดหลังเกมหลังจบเกมกับราโยบาเยกาโน่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ